ลูก
เอาอีกเอาอีก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ง่อยรับประทานแล้วลูกก็เชียร์เหลือเกิน ดีลูกเอาแบบนี้แหละ
เจ้าค่ะ
เอาแบบนี้เลยนะและนี่
พูดเดี๋ยวมันเข้าเสียงเลย
ยิ่งอยู่ต่อหน้าพระปิ่นทองเนี่ยต้องยิ่งพี่นอกพี่เทาให้มากเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ข้างนี้ยังอยู่ไหม
อยู่เจ้าค่ะอยู่
โอเค
นึกว่าขนแปรงสีฟัน
ไม่ใช่ขนคิ้วของแม่เอง นี่ยิ่งอยู่ต่อหน้าพระปิ่นทองต้องยิ่งพี่นอกพี่เทาให้มากนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่หม่อมแม่จะบอกให้รู้เนี่ยเธอสองคนตั้งใจนะและฟังแล้วก็อย่าไปบอกใครนะเข้าใจไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
คือ หม่อมแม่เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าวันนี้นะหม่อมแม่นะจะพาสร้อยสุวรรณจันทร ไปถวายให้กับพระปิ่นทอง
จันทร
ไม่อยากจะให้หรอก
พี่ชายชอบใช่ไหม
แต่นี้เมียก็เยอะแล้ว
เห็นไหมมองอยู่
พระปิ่นทองนี่
เหมือนกันตาหวาน
อุ้ย
เขามองพี่สร้อยนะชอบใช่ไหมล่ะ
รู้จักอะไรนักหนา นี่เดี๋ยวตบปากฉีกเลย
ไม่ก่อนด้วย
โอ้ยิ้มกระหยิ่มกันใหญ่เลย ของหม่อมแม่นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เราไม่สวยเราต้องเจียมตัวนะเข้าใจปะ
สวยมาก
นี่ฟังไว้เลยนะหม่อมแม่จะพาเธอไปถวายพระปิ่นทองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระปิ่นทองเนี่ยเขาต้องพาสร้อยสุวรรณจันทรน่ะไปอยู่ที่เมืองมิถิลาอยู่แล้วเดี๋ยวหม่อมแม่น่ะจะไปรออยู่ที่เมืองมิถิลาและคอยดูนะสร้อยสุวรรณจันทร
จริงเหรอ
พอไปถึงเมืองมิถิลานะ มีอะไรสนุกสนุกให้ดูเยอะแยะเลย
น่าตื่นเต้นจังเลยเจ้าค่ะไปเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวหม่อมแม่จะกลายร่างเป็นมานพพาเธอไปส่งให้พระปิ่นทองนะ
ถ้างั้นไปเจอกันที่เมืองหลวงนะเจ้าค่ะ
อ่ะ ฝากขนหม่อมแม่ด้วย อย่าทำหายนะเดี๋ยวจะเข้าไปต่อใหม่
เจอกันนะเจ้าค่ะ
เมื่อเป็นที่ ของ อีแก้ว ต้องลอกกันแล้วให้ลั่นคอยคิดคลาปีกคัน แกล้งกีดกันก้าวกายองค์หม่อมพ่อหม่อมผัว แกล้งพันพัวเพ้อพำเขาแกล้งใช้ ให้ช้ำเขาสั่งให้คำลูกชายมีหลวง ตาช่วยเชียร์ถึงได้เป็นเมียปิ่นทองมีลูกชาย เกิดในท้องสายเลือดปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นหลอกล่อให้ปู่ให้พ่อ มันอาย
เอาแล้วครับ
แล้วเจอกันนะเจ้าคะ
ติดตามดูทีเด็ดแม่แก้วกันนะครับ เอาน้องเตยน้องฝ้ายครับให้มาพบด้านหน้าเวทีด้วยครับน้องเตยนะครับ น้องฝ้ายนะครับเจ้าของรถทะเบียน บใบไม้ทอฐาน2790
โอ้โห
สระบุรี แล้วก็4ขอไข่ขอไข่
สองถุงยี่จ้า
802กรุงเทพ
สองถุง 20 บาทจ้า
ไปกับรถท่านด้วยครับ